จับ
บูตายฮายามปูนา ตาปูมา
ร้องเพราะๆเร็ว
จับปูดำฮายามปูนา ตาปูมาฮะปู ทะเล จะหลงกินให้ ทะเลตาเต ตาอา ให้นานาเวลาไป
เก่งอะตบมือหน่อยให้ตัวเองหน่อย เพราะไหมคะ หนูร้องเพราะไหมคะพูดสิ
ชา
หนูร้องเพราะไหมคะ
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายเร็วจะไปนอนแล้วกู๊ดไนท์ก่อน
ห นูไม่อยากไปนอน
ทำไมไม่อยากนอนล่ะคะ
ไม่อ่ะ
แล้วหนูจะทำอะไรอ่ะ
หนูจะอยากทำมัน
ทำงานทำอะไรอ่ะลูก
มาทำ ลง มาทำขนมให้มาม่ากิน
โอ้ทำขนมอะไรอยากกินจัง
ขนมเค้ก
ไหนอะทำยังไงอะคะ
กินแล้วค่ะมาม่ากินแล้วค่ะ
งำงำงำอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะ
มาม่าเอาไส้กรอกไหม
เอาค่ะ มีอะไรอีกคะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอร่อยไหม
อร่อย
กี่บาทคะ
มาม่าตัง
อ่ะกี่บาทนะลูก
ค่ะ
กี่บาทอ่ะตัง เอาตัง มีอะไรอีก
มีไก่
ว้าวน่ากิน เอาบ๊ายบายไปนอนไหม
มาม่า หนูไม่อยากไปนอน
ทำไมไง
หนูอยากทำกับข้าวให้มาม่ากิน
<laughs> เขาจะหลับกันหมดแล้วลูก
มาม่า มาม่าตัง
โอเคค่ะ
หนูอยากกินข้าวเหนียว